บอกได้เลย
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งผัด ทอด นึ่ง ย่าง จิ้ม ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยแน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิ 30 องศาเพียง 45 นาที ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
ทุกความสำเร็จในวันนี้มีความรัก ความเอาใจใส่ของคุณแม่เคียงข้างเสมอ ผ่านเมนูสุดโปรด อร่อยมาก เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ใส่กิ๊ก เปรี้ยวจี๊ด ใส่กิ๊ก เปรี้ยวจี๊ด
เอิมน้องครับ ใส่กิ๊กเปรี้ยวจี๊ดของแท้ก็มีอยู่แล้ว น้ำส้มสายชูกลั่น 5%ตราฉลากทอง สะอาดใส เปรี้ยวอย่างมีคุณภาพ น้ำส้มสายชูกลั่น 5%ตราฉลากทอง
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
นี่คือห้องทดลองกับหน้าทดลองของใครหลายคน ที่ได้ลองการนิเย่เซรั่มวิตามินซีพลัสเพื่อผิวหน้าดูใสขึ้น 99%จุดด่างดำดูจางลงการนิเย่เซรั่มวิตามินซีพลัสเซรั่มช่วยหน้าใสใครๆก็ say yeah.